เหลือจะเชื่อย้อนวินาที วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U-19 เฮสนั่นลั่นสนามหลังแซงดับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน 3-2 เซต ตีตั๋ว 8 ทีมชิงแชมป์โลก 2023 วันที่ 8 สิงหาคม 66 ควันหลงหลังจากที่ทาง ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีจากการนำทัพ โค้ชโทนี่ อภิรัตน์งามมีฤทธิ์ที่ตามหลังไปก่อน 0-2 เซต โกงความตายพลิกกลับมาคว่ำ ตบสาวแดนมังกร วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนไป 3-2 เซต ด้วยคะแนน 31-33 16-25 25-16 25-17 15-12 ณ สนามพิกอารีนาเมืองเซเกตประเทศฮังการีในรอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลก 2023 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ทั้งนี้ในจังหวะคะแนนสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของเกมนี้ ตอนที่ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ขึ้นแท่นนำจีน 14-12 ลูกทีมของโค้ชโทนี่อภิรัตน์งามมีฤทธิ์กำลังเป็นฝ่ายตั้งรับในจังหวะนี้ และเป็นทางคู่แข่งที่ตบบอลหวังทำแต้มยื้อ แต่ทว่ากลับตีบอลออกหลังไปทำให้ไทยเอาชนะไปได้ในเกมนี้ ทำให้ตบสาวไทย U-19 และทีมงานสตาฟโค้ชกระโดดลอยตัวดีใจแบบสุดเหวี่ยงกับเกมที่มีความกดดันมากขนาดนี้ จนบางคนถึงกับน้ำตาเอ่อล้นออกมากับชัยชนะนัดนี้เลยทีเดียวสำหรับโค้ชโทนี่ อภิรัตน์งามมีฤทธิ์ของทาง ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีจะพบกับ ตบสาวแดนปลาดิบ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นในรอบ 8 ทีมสุดท้าย วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2023 ซึ่งจะทำการแข่งขันวันที่ 9 สิงหาคมนี้